เอาละครับและนี่ก็คือรูปของชั้นป หกทับสองรุ่นที่สามสิบหกนะครับ
เฮ้ยพวกมึงดูกูดิหล่อตั้งแต่เด็กๆเลยเห็นป่ะ
นะครับหาดีไม่ได้เลยสักคนเลยนะครับ
ถ้ามึงหล่อเนี่ยนะกูอะแบทพิแล้วอะรู้จักแล้วแบทพิอะ
นี่มึงกล้าหือกูเหรอ
ทำไม
หือกูเหรอ
ยังไง
มึงหือกูใช่ไหม
เอาคืนนะเว้ย
หือกูใช่ไหมหือกูใช่ไหม
โอ้ยไม่เต็มไม่ตีทำไมวะ
ทำไมมึงหือกูด้วยเหรอกูจับมึงยัดตารางได้นะเว้ย
โอ้ย
เอาละครับและตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับเราจะทำการจับรางวัลใหญ่โดยมีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทจำนวนห้าเส้นครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจับรางวัลกันนะครับตอนนี้ผมขอเรียนเชิญอาจารย์ใหญ่ของพวกเราครับขึ้นมากล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานในวันนี้กันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ใหญ่ครับ
ว่าแต่ว่าทำไมห้องเรามากันแค่นี้วะ
ครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกๆคน
กูจำได้นะเว้ยสมัยเรียนแม่งนั่งกันเต็มห้องเลยนี่ว่ะ
เนื่องจากโรงเรียนของเรา
มึงนี่โง่ไม่เปลี่ยนเลยนะเว้ย เขาก็ติดธุระป่าปางทำงงทำงานบ้างดิจะให้มาครบได้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวมีมาอีกว่ะก็เมื่อกี้เนี่ยนาตยาโทรบอกฉันบอกว่าออกมาแล้วเดี๋ยวคงถึงเองแหละ
โรงเรียนของเราเนี่ยไปอยู่ที่ใหม่
นาตยา
สะดวกสบายกับการเดิน
ห้องเรามีผู้หญิงชื่อนาตยาด้วยเหรอวะ
เอ้า ก็คนที่พวกนายเรียกกันว่ายายผีตองเหลืองยังไงเล่า
ยายผีตองเหลือง
เฮ้ย
ที่ ผิวขาวๆซีดๆหน้าตาแปลกๆนั่นปะ
อ๋อ
ใช่เลย <laughs> ถูกต้องเลยยายผีตองเหลือง
นี่ไปเรียกเขางั้นสิเจนบอกแล้วไงเขาชื่อนาตยา
อุ้ยสุภาพบุรุษ
โอ้โห
พูดถึงฉันกันอยู่หรือเปล่า
โอ๊ยมาพอดีเลยจ้ามานี่เลยมานี่เลยเร็ว มานั่งนี่ นี่เมื่อกี้นี่นะไอ้พวกเนี้ยมันกำลังนินทากันอยู่เลยแหละ
ไม่ฉันไม่เกี่ยวนะ
แอะอึ้งหน้าเหวอใช่ไหม
เงียบกันเลยทีนี้
จัดขึ้นในวันนี้ ก็เพื่อที่จะระดมทุนไปใช้ในการ ย้ายสถานที่ก่อตั้งของโรงเรียน เพื่อจะได้ให้ศิษย์เก่าทุกๆคนกลับมาเยี่ยมเยียน
กูว่างานนี้ล่ายาวแน่ๆเลยว่ะ
และทุกๆอย่าง
กูไปเยี่ยวก่อนแล้วกัน ไอ้รัฐ
อะไรอะ
มึงอะ ไปรื้อฟื้นความหลังกูหน่อยดิ
ฟื้นเหี้ยอะไรอะ
ฟื้นเหี้ยอะไรไปเลย
เหี้ยไปก็ไปฟื้นอะไรของมึงวะ
จริงๆเลย คนยิ่งรีบๆอยู่
แม่ นะครับ เออ
ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเปลี่ยนไปมากขนาดนี้
พวกเราต่างหากที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้
เอาแต่อ่านหนังสือพวกนี้อยู่ได้ แล้วเมื่อไหร่งานจะเสร็จฮะ เมื่อไหร่จะเสร็จ ได้คนมันก็จะมาเอาแล้วนะไปทำงานที่ไปทำให้เสร็จ เฮ้ย
อาจารย์หมอเลี้ยงดูโชติธรรมแต่นั่นแหละมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน โชติธรรมมีพรสวรรค์ด้านการเขียนแบบ อาจารย์หมอเลยหางานมาให้ทำอยู่เสมอ ในภาวะหนี้สินของโรงพยาบาลงานของโชติธรรมดูเหมือนว่าจะช่วยอาจารย์หมอได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง
มึงทำให้กูเสียหายกี่สิบล้าน มึงรู้ไหม ไป มึงฟังกู คนอย่างมึงอ่ะ ไม่ควรมายุ่งกับงานของกู มึงก็ไอ้ตัวไอ้ลง มึงจะต้องชดใช้กูหาเงินมาคืนกูไม่อย่างนั้นนะ
แล้วกูจะหาเงินจากไหนมาให้มึงมึงก็รู้อยู่แล้วเดี๋ยวว่าโรงพยาบาลกูจะเป็นหนี้เขาอยู่เลย
นั่นเป็นเรื่องของมึงกูไม่สน กูไม่สนมึงจะต้องหาเงินมาคืนกูไม่อย่างนั้นนะกูเอามึงตาย เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้พุทธพุทธมากูก่อนพุทธ
หนี้สินขนาดนั้นทำให้อาจารย์หมอถอดใจแล้วตัดสินใจทำในสิ่งที่ป้าไม่เคยคิดว่าเขาจะทำ
ที่ชีวิตกูเลวระยำก็เพราะพวกมึง กูจะให้ทุกอย่างกลับไปสู่พวกมึงทั้งหมด กูจะให้พวกมึงตายโหงตายห่า ชิบหาย ไม่ตายดี กูจะเอาความแค้น และจิตวิญญาณ ไปอยู่ในจดหมาย แล้วก็ส่งคืนความตายนี้ให้กับพวกมึง พวกมึงต้องตาย ต้องตาย ต้องตายให้หมด กูจะฆ่ามึง พวกมึงต้องตาย
ฉันว่าเรารีบหานามสกุลแล้วกันเถอะ
นี่อะไรหรอ วันนี้วันเกิดนายไง เราอะมีของขวัญจะให้นาย แต่นายต้องแก้ปริศนาบนกระดานให้ได้ก่อน
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย
โทรบอกเจนจิลาให้ไปเจอที่ห้องเรียนพวกเราตอนป หกแล้ว